กระโดดอะ
ลงดูดูดูทำเลอยู่
ลงไหนครับ ผู้บังคับลงไหนครับ
เอาละทหารนักเรียนทุกคนนายพลหรือว่าจะเป็นพลเอก ตอนนี้เราเข้าสู่สมรภูมิรบหมายเลขที่
พลเอก
ยี่สิบมีทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบทีม วันนี้เราจะมาคว้าชัยชนะกัน
ยี่สิบตีหกสิบนายต้องพูดอย่างนี้ไอ้สัตว์
ผู้กองเอ้ยไม่ใช่ผู้กองวะลืม
กล่องเดียวหาพ่อมึงสามคน
ท่านเป็นใครนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยงัด
อ๋อก็โอ้โหไม่ให้กันเลยเหรอ ยิงอ่ะ
พีจีตึกนู้น
อ้าวโดนระเบิดไม่โดนระเบิดกูก่อแตก
ยิงตายเหนือตาครับผม
ไม่โดนระเบิดกูก่อแตก
เอาละ
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เราต้องมีสติทุกย่างก้าวพลทหารหนึ่งบวกหนึ่ง
สอง
สองบวกสอง
สี่
โอเคถือว่ามีสติดีมากนะ
ครับผม
เฮ้ย
สี่คูณสี่
เฮ้ยโดนค่ะอ๋อ
นะครับ
มีคนฮะ
ครับผมรับทราบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งหน่วยสอด
เอาหนึ่ง
ผมจะส่งหน่วยสอดแนมออกไป
เฮ้ยผมผมโคตรผิดผมไปวิดพื้นเฉยเลย
เจอแล้วครับ
ดูแล้ว mark อยู่ mark อยู่
นะครับ
เข้าเข้าเลยครับเข้าเลยครับเข้าเลยครับทุกคน
ผมครับ
ผมรู้ว่าคุณทำได้เราทำได้ ไปเลย let's go let's go
ครับแป๊บนึงครับลองโบมันช้าไม่ได้ครับผม
let's go มันบินมาแล้ว
ไปทำให้ดูครับ มันก็ทำได้เหมือนกัน
ก็แตกก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
ตรงนู้นนะครับ
ที่ไหน
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ครับชิบหายแล้วครับผม ผมบอกอ้าผมบินผู้กองผมบิน
<laughs> ไปช่วยไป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 ช่วยลูกไปช่วยดาบไปไปช่วยนี่ก่อน
ครับผมหาตะขบดีๆ
ตายหนึ่ง
หมดหมดหมดโอเคเราเคลียร์สมรภูมิลูกนี้ได้แล้ว ผมมีคำถาม
เคลียร์ยังครับเคลียร์ยังครับ
เคลียร์เรียบร้อยครับนักเรียน ผมมีคำถามอยากจะถามนักเรียนหนึ่งคำครับ มึงรักนอ
ผม
ไอ้เหี้ยกลัว
ยอไหม
<laughs>
มึงจะหนีไหม
ผมไม่ดีครับมึงกันนี่ไหม
กูชอบเสียง
อ่า ขอสามศูนย์หนึ่งได้ไหมครับ
เต็มที่
ผมขอบคุณมากครับ เอ้ยนี่ครับผม
มึงรักนอยอไหมฮะ
นอยออะไรครับ
นอยอนอยอ
เย้
นอยอแปลว่าอร่อย
แม่ง ถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวพี่จะบอกให้ ลาลาลา
โอ้ย ขำไม่หน้าแดงหมดแล้วนี่
เยอะ
เอาครับไม่สั่งแดกผมหน่อยแล้วครับ
เหมือนคนตูเลยขับแล้วหัวโล้น
กองครับไม่สั่งแดกผมหน่อยแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
อันติอันติมาริยัง
มาแล้วสี่กูมาแล้ว
มันน่าจะอ้อมมาแล้วครับผม ผมรู้สึกได้ครับ
The all-seeing eye.
นี่มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เอาเลยเข้าเลยชาร์จแล้ว กรอบม่วง
น้อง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 หนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เหลือเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวตัวอยู่บน
ตัวอีก เออ เออมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตกเออสวยครับสวยครับสวยครับผู้ฝึกสวยครับ
หมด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  ดีมากดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยมีมีแจมมีแจมเหรอ
ตีใหม่ตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่มา
ไม่เจออ่ะ
กองครับมันยิงไฟมาแล้วครับผม
หนีหนี ไม่ได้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 
กำลังใช่ไหมครับผู้กอง
ไม่ได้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 
แต่ผมมีทนายนะครับผม
เสียงบินลงมาอยู่ข้างบนอ่ะ
เราต้องบวกเราจะหนีไม่ได้รบครั้งนี้ขึ้นอยู่
ใช่เหรอ
มันมีตัวบินมาทางซ้ายกู
ครับหนีก็ได้นะครับ
อุ้ยโอ้โหใครยิงควันวะกูมองไม่เห็นไม่ใช่มัน
โทษครับผู้กอง เปิดไปหน่อย
สแกนก็ไม่เจออะ
อาหารนี่ก็เถื่อนกันนั่นน่ะ
ไม่เจอเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อยอไปว่าอะไร
เฮ้ยโดนโดนยิงเออโดนพัง
ปะวะ
โดนพังโดนพัง
โดนพังโดนพังโดนพังแปลว่าอะไรเอาไม่ใช่
โดนพังแปลว่าอะไร ไอ้เหี้ยโดนพังก็โดนกูยิงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ครับเราควรจะเข้าวงไหมครับผม
ใช่ใช่เราควรจะเข้าวง
มันอยู่ตามนี้ครับ
หนี ออกซ้ายมา ออกซ้ายมา
รถนะ อุ้ยผมไปแล้วครับ มึงจะหนีไหมหนีแล้วครับผม ผู้กองครับผมหนีแล้วครับผม
ได้ครับ
ดีมากทำดีทำดี
กูกูไม่พูดเยอะครับกูกดอันติวิ่งรู้แค่นี้พอ
เฮ้ย
<laughs> กูไม่พูดเยอะ
ไปหอยแน่
อ่ะ โอเคเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
วิ่ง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 มานี่มานี่มานี่มันตามหลังมาแน่มานี่มานี่มานี่
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมันไปนู่นมันไปนู่น
เออเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่ตัวหนึ่ง มานี่มานี่ตามมาตามมา
มันไม่โดนแน่ครับเนี่ย
ไปตึกนู้นไปตึกนู้น โอ้โหข้างหน้ามีหนึ่งตี้
ไม่พร้อมบวกอ่ะ
ขวาไอ้หักซ้ายผู้ผิด
มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
อุ้ยมันยิงโดนก
ยิงมาผมผู้กอูง คุณผู้ครับไม่เอาไม่ใช่นั่นป้าย
<laughs>
ขอโทษครับ ขอโทษครับผมเติมเยอะไปหน่อย
มันจะเห็น
เฮ้ยมันสไลด์มาโอ้โหโคตรไวเลย
มันตามแล้ว
ตรงถนนมันสไลด์มาครับผม
มันชี้ตูดมา มันชี้
สแกนไม่เจออ่ะ
มันชี้ตูดมา
บวกมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่ หนึ่งตัวสองตัว
ผมยิงพลาดพลาดสองเมตรครับผม ยิงแก้วไม่ได้ด้วยชิบหาย
ส่งฮอน ส่งฮอนคูไป
กล่องตรงนู้นเพียบเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอุ้ยอุ้ย ไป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 โยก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 
โหดควยเลยอ้าวมันตก
โยกเข้าวงโยกเข้าวงโยกเข้าวง
บ้าครับผมบ้าอะไรนั่นมาก
ตรงนี้มีรอยเท้าเมื่อห้าสิบวิที่แล้ว
มีทั้งหมดสามตีนะ
I'm recalling my drone.
ไปเข้าวงครับไปเข้า วง
Backing out of my drone. I'm good
เฮ้ยกู ตกกูตกกูตกกูตก
มันบินขึ้นมาพร้อมกับเสียเลือดนิดหน่อย
เมื่อกี้กู
อย่าง
พอดีเมื่อก่อนผมเป็นนักปีนเขาเก่า
อ่าไม่มีได้มีแต่เสีย
รีบไปเถอะวงน่าจะไอ้นี่อยู่เฮ้ยหรือจะขึ้นตึกนี้ก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ยเฮียแป๊บนึงแป๊บนึงมดกัดตูด
คุณผู้ครับมันกระตุกนะครับ
<laughs> พอดีไปแย่ไข่
แดกหมดเลยครับ
พอดีไปแย่ไข่มดแดงมา มีใครมีกระสุนส้มแบ่งบ้าง
Sixty seconds left.
ใช้เหมือนกันครับ ใช้สไนครับผม
อ้าว ตอบไปตรงคำถาม หกสูงไปสองเซต
ครับผม อ้าว
Forty-five seconds left. We're almost there.
หนึ่ง สอง สาม มัน เดี๋ยววันยิงสวนมาครับผู้กองไอ้คุณฝึก
ตึกนี้กับตึกนี้
นาฬิกาฟาเรนไฮต์ อ้าวความชื้นสามสองไม่ยิงอะไรเหี้ย
ยิงยากจัดเลย
สุนสไนไหมน่ะ
มีมีมีสไนอยู่ตรงเนี้ย
Let's move here. Ten seconds to get back on the grid.
ก่อนเลย โอ้ยเฮ้ยขาดแคลนกระเป๋ามาก
เดี๋ยวไอ้ตอบมันจะกระโดดขึ้นกระโดดลงสลิงทำพี่อะไร
ๆผมมาแล้วนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนจุดเถอะ
We're all outside the ring. We'll be safer inside.
กูได้ยุงกัดตูดจริงเอ้ยมดมดกัดตูดจริงๆนะคันไม่ไหวละ
แล้วครับ
ประมาณแปดล้านตัวได้กัดตูดกู
อยู่กันสุด บวมแล้วมั้ง ต้องฉีดเลยทีเดียว
ไม่มีพื้นที่ให้รับสัก
วัฒกรรมใหม่จากหมอ
ไอ้ต่อเขาขอสุนต้มหน่อยดิ
มาเอา
อ่ะโกงตูดดีสัตว์มาดิ ให้ใช้เยอะเลยเยี่ยยี่สิบนัด
ไอ้เหี้ยเลไอ้เลอย่าหาอย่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 าเล่นลิ้นครับ ไอ้เลอย่าเล่นลิ้นครับ อย่าเล่นลิ้นครับไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยคุณมาคุณคุณมาพูดคำหยาบในวิทยุสื่อสารของราชการรับผมผมได้ไงเนี่ย
ขึ้นครับ
เยสราชการก็มาพ่อเป็นราชการมึงอะ
ติ๊กติ๊กอะไร
เออะไรอะไร
ครับ
มึงพูดว่าอะไรนะ
ผมยิงไหมครับผู้กอง
ไม่ไม่ไม่ย้ายมุมย้ายมุมไปดักไปดักอีกทางนึง
เน้นอะไรคิดหน่อยครับ
ทำทรงทำ
ครับรับทราบ
ทำ sir yes sir
Sir yes sir เสียงดังหมด
Yes sir.
เฮ้ย
Yes sir motherfucker.
ผมได้ยินเสียงตีน ข้างหน้าผม
สามสิบวิสามสิบวิที่แล้ว
ข้างหน้ามึงเลยผู้กอง
กองครับมันเยอะมากเลยครับเจน
ผมลืมไปครับผมไม่มีบัตร
ฆ่ามันเล่นมันเลย
อันตีโดนกู
ผมปาระเบิดไปแล้ว
อะไรนะบ้า
ตายแล้วพี่
เออ
ของพี่อะไร
เงียบเอาผม ผมพูดอยู่นะเมื่อกี้
ครับเฮ้ยข้างบน อ้อมผมเจอ โอ้ตีหลายตีจัด กองครับ กองครับ ผมดาวครับผม
ก่อฟ้าก่อฟ้าหนึ่งตัว
โอ้ยโอ้ยเจ็บ hurt I'm hurt
ผมรู้ว่าผมรู้ว่าท่านทำได้
กองครับผมรักผู้กองนะครับ
เออผู้กองตายก่อนนะแล้วอ่ะ
เกาะม่วง
ครูฝึกก็ตายตายทุกคนละ
<laughs>